นายบูฉันตัดสินใจแล้ว ฉันชื่อผู้หญิง รวยหรือจน แต่งงานเป็นผู้หญิง ใส่ได้ทั้งราชวงศ์ เฟงกงเสียเพ แต่งหน้าสีแดง10 ไมล์นี่คือชีวิตของฉัน ของขวัญชิ้นสุดท้ายที่สามารถมอบให้กับผู้หญิงในโลก เนียงเนียงประมาท ต่อจากตอนที่แล้วหนุ่มลี่จิงลองพาองค์ชาย8และลูกชายไปที่ซ่องใบ เอาลงโดยไม่ทันเลย และองค์ชาย8ก็ไม่หนีไปไหน สัญญาสัญญาจริงๆ เมื่อเราอายุ13 ปีเราแค่อยากจะเลี้ยงวัวและกินให้เพียงพอ คุณดีกว่าเรามาก อาการเมาค้างของพ่อเกิดจากศาสตราจารย์หลี่จิงหลง มันไม่สำคัญว่าคุณจะไป ผู้คนหลี่จิงลองยังไม่ได้จัดหาให้คุณ คุณนี่มันไร้กระดูกสันหลังจริงๆพ่อใจเย็นๆ น้องชายยังเด็กและโง่เขลา แค่ไว้ชีวิตเขาในครั้งนี้ มาถามกันว่าใครบอกเจ้าพ่อให้ไปซ่อง ลีจินรอง55 ฮะ ฮะ ใครบอกให้คุณไป เป็นเด็กที่ไปเองไม่มีใครเลือกรถรับส่ง ฮึ่มคุณรู้จัก ที่หลี่จิงหลงถูกบังคับพาตัวไป ลูกชายไม่รู้ เฉินวิ่งหนีไปเมื่อเห็นว่านายบูอยู่ที่นั่น ไม่ชัดเจนยังชัดเจน 555 มีงานอดิเรกที่ยอดเยี่ยม เราคิดว่าเขาไม่มีความปรารถนา ชินเยไปพบกับหลี่จินลองและถูกมัดด้วยดอกไม้5 ดอก โมเมนตัมไม่อ่อนเลย เด็กชายตัวเหม็นปล่อยนายน้อยคนนี้ไปเดี๋ยวนี้ นายน้อยคนนี้อาจไว้ชีวิตคุณ ชื่อ ดูเหมือนว่าคุณเด็กเหลือขอ ชื่อ ฉันจะต่อสู้กับคุณ ชื่อ ลีจิงลอง Deming God of War โย ฉันคุ้นเคยกับหนังสือเกี่ยวกับการทหาร โดยไม่คาดคิด และเป็นที่รู้จักของผู้สัญจรไปมา
แล้วยังไม่รีบปล่อยอีกหรอคะ
ไม่ง่ายเลยที่จะแปลกเขา ไม่คิดว่าจะใช้วิธีนี้ สไตล์และ Deming God of War หยุดพูดไร้สาระคุณทำผิดกฎหมาย เจ้านายของฉันลงโทษกระดานใหญ่ 20 กระดาน คุณเชื่อได้ไหม คุณกล้าที่จะตีฉัน พ่อของฉันเป็นเจ้าชาย จักรพรรดิองค์ปัจจุบันคืออาของฉัน มึงลองตีกูดู ผู้ช่วยจะมาจาก CAO คังฟูและรอให้ HUIER พูดถึงเรื่องนี้ ไม่เห็นหรือว่าฉันยุ่งกับธุรกิจอย่างเป็นทางการ ฉันขอให้คุณเป็นผู้ช่วย พวกคุณลืมไปแล้วว่าสถานที่นี้คืออะไร จินฮิเซยูไม่สามารถทนต่อความอวดดีของคุณได้ หลานมีแบบสมัคร จินยิเวพันครัวเรือนไม่ชัดเจน คุณบุกเข้าไปในคุกชาวในเวลากลางคืนคุณรับใช้คำสั่งของจักรพรรดิหรือเบนจะทำหน้าที่ตามคำสั่งของ
คุณ ไม่
CEO อูกอง CEO อูกองมีจินเยเวชัยผู้มีอำนาจหรือไม่ แน่นอนว่ามันเป็นไปไม่ได้ไม่ได้อยู่ภายใต้คำสั่งของจักรพรรดิการบุกเข้าไปในคุกชาวในคืนนั้นเป็นความผิดทางอาญาลียูมัดพวกเขาไว้กับฉัน ฉันเห็นว่าใครจะกล้าพวกคุณลองคิดดูแล้ว พอดึงมีดออก สิ่งต่างๆจะไม่มีที่ว่างให้หันหลังกลับ ฉันไม่รู้ว่าตอนนี้ฉันไม่กลัวที่จะทำให้คนอื่นอย่างไรก็ตามตัวตนของจินเยเวนี้ก็เป็นหมูแกะที่มีแก้มที่แข็งแรงเช่นกัน
ขุ่นเคือง ของ
ว่ากันว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประสงค์จะประกาศว่าพันครัวเรือนไม่ชัดเจน สามารถโจมตีและเรียนรู้ เวเชนเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นี่คือ CEO อูกอง ไม่ใช่แค่เห็น CEO อูกอง ฉันได้ยินมาว่าคุณจับลีจินลอง พ่อและลูกสาวคิดถึงคุณ คุณผู้หญิงวิ่งไปรอบๆทั้งวัน ลูกสาวคิดถึงและผิด ลูกพี่ลูกน้องคุณอยู่ที่นี่ด้วยคุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณกำลังทำอะไรในข้อความ ไม่มีทางกลับไปหาจักรพรรดินีในฐานะรัฐมนตรีและสอนลูก
ยุดจริง
ไอ้สารเลวที่องค์ชายแปดซื้อกำแพงมาขาย โชคดีที่มีไม่กี่พันครัวเรือนที่ดำเนินการทันเวลามันไม่ได้ทำให้เกิดภัยพิบัติ
มัน
จิงหลงครั้งนี้ผ่านไปแล้วจริงๆ คุณไปที่ทองคำแท่งหรือไม่ ไม่ตื่นตระหนก รัฐมนตรีอุ้มลุงของเขาและรอให้จินหลงกลับบ้านรัฐมนตรีต้องมีวินัยที่ดี จิงหลงยังไม่กลับบ้านหรอ ฮุยเนียงนี่แองลีกงซีอาศัยอยู่ในเชยู คุณพาชิงลองไปจับจองอยู่ ผู้หญิงคนนั้นสมควรได้รับมันทหารชิงของเวเชนก็ก่ออาชญากรรมเช่นกัน เมื่อพวกเขากลับไปรัฐมนตรีจะลงโทษพวกเขามากขึ้น คุณบูคุณจับทหารชิงของ CAO ของด้วย พวกเขาไม่ได้ส่งไปที่ประตู เยชูแองกำลังจะทุบตีฉัน ฉันทำได้แค่ป้องกันตัวเองคำราม จักรพรรดิมีเพียงแดนซิงจิงลองเท่านั้นที่ขอให้ทหารชิงดู แต่ตุ๊กตายังเด็กและขี้เล่น เข้าใจได้ไอ้สารเลวนั่นก็ไปด้วย องค์ชายแปดมีความผิดในการปกป้องกระดูกของลูกชายทั้งหมด เวเชนต้องการลงไปโดยไม่พูดอะไรสักรับผิดชอบหลักเพียงเพราะเอะอะ เกมระดับไฮเอนนั้นสูง ไม่มีใครในเกมเทอร์มินอลที่ทิ้งหม้อ ฮ่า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  เซลยูคุณทำได้ดีเป็นครั้งแรก จักรพรรดิพอใจกับคุณมาก ม้าปีกนี้มีปืนอยู่ในมือ ฉันแค่เห็นไอ้นั่นอารมณ์เสีย ที่จักรพรรดิต้องการให้จินเยเวมีมีดเล่มนี้ ได้คมขึ้น คุณสามารถปล่อยมันไป ปล่อยให้เป็นเจ้านาย อูยังลุมมเหสีของเจ้าหญิงยังคิง กล้าจับไหม คุณค้นพบอะไร ยังไม่แน่ใจ แต่ 89 แยกไม่ออกจาก 10 ไม่แน่ใจก็ไปเช็ค จำได้ก่อน 5 หลักฐานเหล็ก อย่าปล่อยให้ลมออกไปสักนิด คุณถอยไปเถอะ ผู้ใต้บังคับบัญชาเกษียณ ลูกวัวเกิดมาไม่กลัวเสือ พอขึ้นมาก็อยากเอานางสนมไปทำศัลยกรรม ปล่อยให้เขากวนๆเสร็จแล้ว ได้โปรดกอดและทำบุญ มันไม่ดีสำหรับเขาที่จะโชคร้ายคฤหาสน์เจ้าหญิงเซโอบิมาพักผ่อนกับราชินีมา ช้างอานทนทุกข์กับคุณ เพิ่งแต่งงาน พ่อของคุณส่งฮูยังลุนออกไปรับช่วงต่อ ซื้อขายชาม้า คุณไม่ได้อยู่ที่นั่น 2-3 ครั้งใน2 ปี ทั้งหมดเพื่อศาล ลูกสาวไม่ขม กลับไปแล้วฉันจะบอกพ่อของคุณ ให้เขากลับมาพักบ้าง คุณไม่สามารถเปลี่ยนชั้นเรียนของเขาได้ ลูกสาวเป็นหญิงหลวง คุณจะละทิ้งกิจการของศาลเพื่อเห็นแก่ความรักส่วนตัวของลูกๆของคุณได้อย่างไร คนใช้ควรมองลูกสาวอย่างไร ใกล้เที่ยงไม่ใช่สาระสำคัญจักรพรรดินีมาออกจากคฤหาสน์เจ้าหญิง ปิงโทรหาคุณบูมานี่สิ เนียงเนียงสั่งอะไร คุณไม่ได้อยู่ในความดูแลของจินเยเวหรือไม่ ส่งคนไปที่แบชูเพื่อค้นหาอุยังลุน ตีเขาดีๆ เนียงเนียงคือไลฟ์สไตล์หรืออย่าเสียงดัง ลดเสียงลง การซื้อขายชาม้ามีประโยชน์มาก แม้ว่าอุยังลุนจะเกิดในจินชี แต่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะมีช่วงเวลาแห่งความสับสน เนียงเนียงต้องการให้เว่ยเฉินทำอะไร ปล่อยให้เขาทำสิ่งที่ดี อย่าโลภเงิน เจตจำนงนี้ชัดเจนเพียงพอใช่ไหม แต่ถ้าเขาก่ออาชญากรรมที่ชั่วร้าย ไม่ชัดเจนว่านางสนมเป็นเจ้าหน้าที่อันดับหนึ่ง คุณรู้ว่าบาปคืออะไร บาปของรัฐมนตรี มิสเตอร์ฟวงคิงเป็นลูกสาวของเบนกองเข้าใจ คืนแห่งราชวงศ์หมิง เซโอบิภพ ยกเว้นซ่อง ไม่เหลือเพื่อนแล้ว ลูกชายคุณโอเคไหม เมื่อวานคนกลุ่มนั้นมาตั้งไม่รู้ ลูกชายไม่กลัวการแก้แค้นของเขาหรือ เด็กขนดกอ วางใจได้นะคะ เขาไม่ควรกล้าสร้างปัญหาอีกในอนาคต เมื่อไรลูกชายคนนั้นจะสัมผัสร่างของหยก อานักวิชาการ ลูกชายต้องการผิดนัดชำระหนี้หรือไม่ ฉันเป็นคนสะอาด ลูกชายไม่เคยทำตามกฎ ด้วยความโกรธของฉันฉันฆ่าหมูแก่และตาย ไม่เพียงพอที่จะไถ่ร่างของวรนี้ สาวเดือนปลาย ฉันไม่ต้องการผิดนัด ฉันจะอายได้อย่างไร ฉันประหยัดได้มากพอในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ลูกชายสามารถใช้เพื่อไถ่ถอน YUER เฮ้ สาวเดือนปลาย ไม่ใช่ว่าฉันไม่ต้องการพาคุณไป มีบางสิ่งที่ฉันไม่สามารถบอกได้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่จะบอกคุณ คนอย่างฉันไม่สามารถสร้างครอบครัวได้ อายุยืนยาวเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ ดูคนที่คุณรู้จักทิ้งไปทีละคน แม้แต่เจ้านายที่มีชีวิตพิเศษก็ยังทิ้งเขาไป ผู้ใหญ่ไม่ตีคน คุณอยู่ในนั้นไหม ฉันขอโทษฉันขอโทษฉันจะไปยุ่ง สาวน้อยไม่มีปัญหา ผู้ใหญ่ได้ค้นพบ ม้าตัวนั้นถูกโอหยางหลุนทำอาชญากรรมที่ยิ่งใหญ่ อุกอาจ พูดช้าๆและชัดเจน ก่อนหน้านี้เราแค่สงสัยเขา คราวนี้ตามคำสั่งของจักรพรรดินี ตรวจสอบอย่างละเอียด อูยังหลุนตามสถานะราชวงศ์ของเขา บังคับเก็บใบชาของผู้ปลูกชา ฆ่าคนนับไม่ถ้วน และแพร่กระจายไปยังนอกศุลกากรเป็นการรัฐบาลท้องถิ่นไม่สนใจเรื่องใหญ่เช่นนี้หรือไม่ ใครจะกล้าไปสน โอหยางหลุนไม่ใช่นางสนมธรรมดา ทั้งหมดเป็นเจ้าหญิงคิง เป็นธิดาของจักรพรรดิ